สวัสดีค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ วันนี้ไร่เพชรพญาเย็นจะมารีวิวอะโวคาโดสายพันธุ์ป้าละเอียด นี่ค่ะ ป้าละเอียดเป็นอะโวคาโด สายพันธุ์นี้มีมานานแล้วนะคะเนี่ยมีมานานแล้วเนาะของอำเภออะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะเจดีโคหรืออะไรเนี่ยเนาะของอำเภอเนี่ยของน้องอุทิศแสงคำค่ะ ถ้า จำอำเภอไม่ค่อยถูกหรอกคุยกัน <laughs> อยู่บ่อยๆ อันนี้ก็น้องเขาส่งมาให้ชิมค่ะเนี่ย ที่สวนก็ ปลูกลงไว้บ้างแล้วค่ะป้าละเอียด ป้าละเอียดนี่เป็นอะโวคาโดที่ ออกแทบจะตลอดปีที่น้องเขาบอกนะคะออกแทบจะตลอดปีก็คือเนี่ยพออะโวคาโด ของสายพันธุ์อื่นหมดก็คือตัวนี้ออกมาละ ออกมาแล้วยังมีลูกเล็กๆอีกนะแล้วก็มีออกดอกอีกที่น้องเขาทำให้ดูคือตัวนี้ออกทั้งปี เดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูเนื้อนะคะว่า เนื้อเขาจะสวยขนาดไหนเนื้อเหลืองขนาดไหนอ๋อเดี๋ยวเอาลูกนี้ก็ได้ลูกนี้ผ่าแล้วนี่ เนี่ยเนาะ อันนี้รอยผ่ารอยแอบชิมไปก่อนแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อเนาะ ว้าว เนื้อสวยค่ะ เนื้อเหลืองเนียนมากเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะว่าอะโวคาโดสายพันธุ์ป้าละเอียดเนี่ยอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวลองดูนะคะ เนื้อเขาก็หนาอยู่นะเนื้อหนาเนื้อเหลือง เนื้อเนื้อเหลืองดีอยู่ค่ะแต่ก็จะมี เสี้ยนตรงนี้นิดนึงแต่มันก็ไม่เป็นปัญหาเนาะในฤดูกาลที่ไม่มีอะโวคาโดใช้ได้หมดค่ะ อร่อยเนาะ เนื้อสวยมากออกเหลืองอมเขียว เหลืองอมเขียวดูใกล้ๆสวยค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูเนาะ เนื้อก็แห้งอยู่ถ้ามาปลูกบ้านเราน่าจะดี นี่ค่ะเนื้อแห้งเชียวเนี่ย ผ่าให้ดูโอ้เนื้อสวยเนื้อสวยค่ะเนื้อสวย ออกมาสุกกำลังดีเลยปกติจะต้องถึงตั้งแต่วันที่หกที่เจ็ดแล้วล่ะค่ะอันเนี้ยแต่ทีนี้ก็คงจะเคอรี่ ช้าเนาะ ช้ามีปัญ คงมีปัญหาโอ้นี่ ลอกเปลือกง่ายด้วยนะคะเนี่ย เปลือกก็ไม่หนาไม่บางเปลือกพอสมควรค่ะ ก็ บางอยู่นี่ไม่หนาไม่บางนะคะเนี่ยพลังขนาดเนี้ย อืม มันเหนียวติดหวาน ติดหวานไปปลายๆนิดๆไม่ไม่หวานมาก แต่ถือว่าอร่อยค่ะ อืมอร่อยค่ะ อร่อย เนื้อเขาจะนุ่มละมุน แล้วก็ อันนี้ได้ชิมเป็นครั้งที่สองแล้วที่น้องส่งมาให้ชิม ช่วงหน้าฝนมันจะอมน้ำแต่เนื้อหน้านี้เนื้อแห้งมากค่ะเนี่ย มัน มันละมุน ติดหวาน ติดหวานปลายๆนิดๆ อร่อยค่ะ อร่อย เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกค่ะ และมาแก่ช่วงฤดู อ่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ธรรมดา ไม่มีเจ้าของจะขายนะแบบเนี้ย อร่อยค่ะ น่าปลูก เนื้อสวยด้วย เนื้อสวย ลูกกำลังสวย ท่านใดต้องการสายพันธุ์มีนะคะ ศูนย์หกสี่เก้าหกห้าห้าหกหนึ่งสี่ ค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นรับสาย โอกาสหน้าจะนำอาโวคาโดสายพันธุ์ดีๆ มารีวิวให้ดูอีกนะคะ น้องบอกว่าพันธุ์นี้ปลูกง่ายมาก โตเร็วด้วยค่ะ อร่อย เดี๋ยวก็รอชิมของที่สวนเพชรพญาเย็นนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน โอกาสหน้า จะมารีวิวให้ดูใหม่อีกค่ะ ติดต่อได้นะคะ ศูนย์หกสี่เก้าหกห้าห้าหกหนึ่งสี่ ค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นรับสาย ฟังทันไหมเอ่ย